บทที่ 29 ของฟรี รัตติกาล ผมนั่งหิวท้องร้องเหม่อออกไปนอกหน้าต่าง ละมือจากแบบพิมพ์เขียวชั่วคราว ผมชอบบรรยากาศยามราตรี ความมืดช่วยกลบเกลื่อนความชั่วได้ดี โจรขโมยและยุงจึงชอบรัตติกาล
พ่อ หิวข้าว
ลูกสาวสุดที่รักตะโกนจากหน้าจอทีวี อีกสักพักจันยาคงกลับจากทำงาน พร้อมอาหารสำหรับผมและลูก ทนเอาหน่อย เดี๋ยวแม่ก็มา
เราไม่ซื้ออะไรกินรองท้องหน่อยหรือพ่อ เปลืองเงินใช่ไหม
ปุ้มปุ้ยได้มันสมองอันฉลาดเฉลียวจากผม เสียดายที่ได้ความโง่บางส่วนจากจันยา ผมรู้สึกหิวตะหงิดอยู่เหมือนกัน วันนี้ที่แผนกบัญชีของจันยามีงานเลี้ยง อาหารและเหล้ายาปลาปิ้งได้จากพวกพ่อค้าที่ติดต่องานบริจาคให้เป็นธรรมเนียมของพวกข้าราชการอย่างหนึ่งในวันสิ้นปีงบประมาณ เธอบอกว่าจะแอบหยิบกับข้าวติดมือกลับบ้าน ให้ทนรอหน่อย วิธีที่เธอใช้ประจำคือทำทีเป็นช่วยจัดอาหารอยู่หลังครัว พอคนเผลอก็ลำเลียงเนื้อสัตว์ กุ้ง ปลา หรือพวกเหล้านอกใส่ตะกร้าใหญ่ที่เตรียมไว้ คุณคงเข้าใจนะ ครอบครัวของเราเติบโตจากชีวิตกระเสือกกระสนในกรุงเทพ แม้ทุกวันนี้เรามีบ้านเดี่ยว รถเก๋งญี่ปุ่น โฮมเธียเตอร์ ห้องครัว built-in แต่ทั้งหมดก็ไม่ทำให้เราลืมคืนวันที่ทุกข์ยาก ดังนั้นทางใดที่จะประหยัดได้ ผมและจันยาก็ช่วยกันโดยไม่เกี่ยงงอน
พ่อ หนูหิวจริงๆนะ จะเป็นลมอยู่แล้ว
หมอเคยบอกว่าความอ้วนสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ ผมหนัก 120 กิโล จันยาหนัก 85 กิโล ลูกสาวจึงชื่อปุ้มปุ้ยสมตัว เดี๋ยวนะ หัดทนหน่อย เดี๋ยวแม่กลับมาก็ได้กินเพียบแน่ ฝีมือแม่ระดับไหนแล้ว ไม่กลับมือเปล่าหรอก
แล้วเมื่อไหร่แม่จะกลับล่ะ
มีเสียงรถแล่นมาจอดหน้าบ้าน
มิสทินมาแล้วค่ะ
ปุ้มปุ้ยตะโกนดีใจ คิดว่าเป็นเสียงรถแม่กลับบ้าน ผมชะเง้อดู เห็นเงาตะคุ่มหญิงสองคนก้าวลงจากรถ คนหนึ่งเดินมากดกริ่งติ้งหน่อง
คุณแม่กลับมาแล้ว
ไม่ใช่หรอก
แล้วใครล่ะพ่อ
ไม่รู้สิ เพื่อนแม่มั้ง ผมขยับร่างอุ้ยอ้ายเดินไปที่ประตูเมื่อมีเสียงกริ่งดังซ้ำ ใคร ผมตะโกนถาม เชิญทางนี้หน่อยค่ะ ผมเปิดประตูบ้าน เดินไปที่รั้ว หญิงแต่งชุดฟอร์มสีม่วงทั้งสองกระพุ่มมือไว้ คุณแม่บ้านอยู่ไหมคะ ไม่อยู่ ผมมองพวกเธอแบบไม่ไว้ใจ คนแปลกหน้าที่ทำทีนอบน้อมกับเรามักหวังประโยชน์จากเรา อย่างที่คนจีนพูดว่าไม่ร้ายไม่มาหา หมายความว่าคนเราเวลามีความสุขสบายดีมักไม่ไปเยี่ยมเพื่อนฝูง ต่อเมื่อมีเรื่องร้ายต้องการความช่วยเหลือจึงจะโผล่หน้ามาให้เห็น พวกเธอทำหน้าผิดหวัง อีกนานไหมคะจึงจะกลับ นาน ผมรู้แล้ว หญิงสองคนนี้เป็นเซลล์ขายสินค้าตามบ้าน ทั้งสองมองหน้ากันเหมือนจะหารือ ผมทำท่าจะเดินกลับ เดี๋ยวค่ะคุณพี่ เรามีเครื่องครัวอัตโนมัติมาสาธิตวิธีใช้ อยากรบกวนเวลาว่าง ไม่ว่าง ผมตอบมะนาวไม่มีน้ำ รำคาญพวกตื้อขายของ พวกนี้ไม่มีทางได้เงินจากผมแม้แต่สลึงเดียว พนันได้เลย ไม่ว่างไม่เป็นไรค่ะ อยากขอเพียงเข้าไปเตรียมอาหารสาธิต รอเวลาคุณแม่บ้านกลับมา เผื่อจะได้แลกเปลี่ยนสูตรอาหารกัน โถเว้ย ตื้ออยู่นั่นแหละ ขืนปล่อยให้เข้ามาในบ้าน พวกหล่อนก็จะยึดพื้นที่ครัวสาธิตทำป๊อปคอร์นบ้าง เค้กบ้าง พิซซ่าบ้าง จนกว่าจะใจอ่อนยอมซื้ออะไรสักชิ้น ไล่ไม่ไปง่ายๆหรอก ฉลาดนัก เลือกมาตอนค่ำหลังแม่บ้านเลิกงานเสียด้วย แต่เอ๊ะ ความคิดแล่นปราด คุณจะมาทำอะไรนะ เราจะมาสาธิตวิธีใช้เครื่องครัวอัตโนมัติ ซึ่งจะช่วยทำอาหารได้เร็ว สะดวก เพิ่มคุณค่า งั้นแสดงว่าคุณต้องเตรียมอาหารให้ดูด้วยหรือ ค่ะ เรามีอาหารสาธิตมากมาย เช่น พิซซ่าหน้าทะเล เค้ก งั้นเชิญเลยครับ เชิญ ผมไม่รอให้พูดจบ รีบเปิดประตูรั้วให้ พวกเธอยินดีเห็นชัด ผมพาสองสาวไปในครัวพร้อมสัมภาระที่ถือมาเพียบ มีทั้งเครื่องตีเค้ก เครื่องคั้นน้ำส้ม มีดปอกแตง เตาอบ หม้ออบ และสารพัดสารเพ ยังมีของสดที่ใช้ทำอาหารอีกค่ะ พวกผลไม้ แฮม กุ้ง งั้นถอยรถเข้ามาจอดในลานเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเดินเข้าออกหลายเที่ยว ผมเอื้อเฟื้อผิดปกติ ผมไขประตูรั้วให้สองสาวถอยรถเข้ามา เมื่อเห็นทั้งสองลำเลียงอาหารสดนานาชนิดเข้าในครัวถึงกับน้ำลายไหล พวกเธอคงเห็นแล้วว่าฐานะบ้านผมไม่ใช่ประเภทปากกัดตีนถีบ คงยอมทุ่มรายการอาหารมื้อใหญ่เพื่อการสาธิตแน่ หลังจากหาปลั๊กเสียบสาย วางเครื่องมือและอุปกรณ์เข้าที่เข้าทางแล้ว ผมก็ได้ยินเสียงเครื่องปั่น เครื่องบด เครื่องสับ ดังประสานกันเสนาะโสต ลูกสาวเดินไปดูอย่างสนใจ ในตาแวววาวพอๆกัน เธอพยักพเยิดกับผม รู้ว่าผมคิดอะไรอยู่ ทำอะไร น่ากินจัง ผมแกล้งเดินเตร็ดเตร่ไปหา มองดูน้ำสีส้มในชามแก้ว พันโมบิเฟล็กค่ะ สูตรพิเศษ ยังกินตอนนี้ไม่ได้ ต้องรอให้พิซซ่าหน้าทะเลเสร็จก่อน ปุ้มปุ้ยยอมทิ้งรายการทีวีช่องโปรด เดินป้วนเปี้ยนข้างๆผม คงหิวจึงเข้ามาสมทบ
คุณพ่อดูสิคะ เครื่องนี้ปอกหอมหัวใหญ่เป็นรูปดอกไม้ได้ด้วย แครอทกลายเป็นดาว น่าซื้อไว้ใช้ที่บ้านทุกชิ้นเลยนะคะ
ปุ้มปุ้ยผสมโรง สองสาวยิ้มแฉ่ง ป้อนคุกกี้ให้เธอชิ้นหนึ่ง เห็นไหมว่าลูกผมฉลาดเพียงใด ที่จริงเครื่องทั้งหลายที่พวกเธอสาธิต บ้านเรามีหมดแล้วในตู้ครัว แต่ผมไม่บอกให้รู้ บ้านเริ่มมีสีสัน มีเสียงหัวเราะคิกคัก สองสาวโฆษณาคุณความดีของสินค้าสุดฤทธิ์ กลิ่นหอมเครื่องเทศคั่วโชยมาจากเตาอบบ้าง หม้ออบบ้าง ท้องผมร้องคร่ำครวญอย่างช่วยไม่ได้ สองพนักงานสาว คนหนึ่งวัยราว30คงเป็นหัวหน้า เธอแต่งหน้าเข้มพูดฉอเลาะเก่ง พยายามโน้มน้าวให้เห็นคุณประโยชน์ของอุปกรณ์สารพัดสารเพ บางสิ่งก็ดูไร้สาระเกินไป เช่น เครื่องเปิดกระป๋องไฟฟ้า หรือเครื่องคั้นส้มไฟฟ้า ซึ่งไม่ได้ทำอะไรนอกจากหมุนแกนคั้นดังหึงหึงได้น้ำส้ม 4-5 ช้อน แต่ที่น่าทึ่งคือ เธอสามารถใช้มีดปอกผลไม้ สลักสลาพืชผักผลไม้ได้อย่างคล่องมือ และเมื่อวางเรียงก็กลายเป็นสลัดจานงามเหมือนที่เห็นตามโรงแรมหรู นอกจากนี้ เธอยังใส่แครอทเป็นเส้นยาวกรุบกรอบ กุ้งสดลวกพอให้เนื้อเป็นสีชมพูวางเรียงสวย เห็นแล้วน้ำลายไหล ผมหยิบกุ้งใส่ปากตัวหนึ่ง ปุ้มปุ้ยทำตาม เซลล์สาวค้อนขวับ ยังกินไม่ได้ค่ะ ต้องตีน้ำสลัดอีก อ้าว ไม่ได้เตรียมมาเหรอ เอาน้ำสลัดในตู้เย็นผมก็ได้ ผมเสนอเพราะหิว ไม่ได้ค่ะต้องใช้สูตรพิเศษของ Mobiflex เฮ้อ อะไรอะไรก็จ้องแต่จะขายเครื่องบ้าเครื่องบอ ผมได้ยินคำว่า Mobiflex สัก100 ครั้งได้แล้วกระมัง ส่วนสาวอีกนางวัยคงไม่เกิน22ชื่อตุ๊กตา ผมแอบยักคิ้วให้หลายครั้ง หน้าฟัดซะไม่มี เอ ทำไมคุณแม่บ้านยังไม่มาอีกคะ เธอทำหน้ากังวล เวลาผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้ว นั่นน่ะสิ อาหารพร้อมปรุงหมดแล้ว แป้งนวดแล้วไข่ตีแล้ว ผมว่าเราทำกินไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า ทิ้งไว้นานคงไม่อร่อยแน่ สองสาวทำหน้ายุ่งยาก ยังกินไม่ได้หรอกค่ะต้องรอคุณแม่บ้านก่อน รอทำไมล่ะ ผมชักหงุดหงิด กรดในกระเพาะกำลังกัดเนื้อตัวเอง คือเรามาเตรียมอาหารสาธิตนะคะต้องการจะโชว์วิธีใช้เครื่องช่วยทำงานครัวชนิดต่างๆเพื่อให้คุณแม่บ้านได้เห็นและทดลองใช้ไปด้วย ไม่ซื้อไม่ว่าอะไรแต่อยากให้คุณแม่บ้านมีส่วนร่วมหรือเธออาจมีสูตรเคล็ดลับปรุงอาหารบางประการจะได้แลกเปลี่ยนกันนี่เป็นแนวทางสมาชิกสัมพันธ์ของบริษัท จุดประสงค์หลักไม่ใช่เตรียมอาหารให้กินนะคะ เพียงว่าเมื่อสาธิตเสร็จก็ได้กินไปด้วย เธอพยายามเรียบเรียงคำพูด แต่ผมหิวจนตาลายแล้วทนไม่ไหวแล้ว ผมหยิบกุ้งใส่ปากอีก2 ตัว เอางี้ ตุ๊กตาแบ่งแป้งเค้กทำขนมรองท้องให้คุณพี่กินก่อนแล้วกัน ตุ๊กตาหุ่นน่ารักน่าเอ็นดู พูดไม่เก่งแต่ดูสดใส หุ่นเช้งกระเดะ ผมว่าสาวคนนี้ก้นไวไม่เบา ไม่ทราบที่บ้านคุณพี่มีพิมพ์เค้กขนาดเล็กไหมคะ เดี๋ยวจะแบ่งอบให้กินรองท้องไปพลางๆก่อน อ๋อมี อยู่ในห้องเก็บของไปเลือกเอาสิ ผมจะพาไปหยิบ ผมเคลื่อนร่างขนาด120 กิโลพาเธอไปยังห้องเก็บของ จันยาชอบซื้อของมาสะสมเต็มไปหมด บางชิ้นไม่ได้แกะออกจากถุงด้วยซ้ำ หาดู อันไหนที่คุณอยากได้เลือกเองตามสะดวก ผมยืนดูบั้นท้ายกลมงอนเด้งขึ้นเด้งลงขณะที่เธอก้มๆเงยๆอยู่กับชั้นวางของติดผนัง กระโปรงสั้นและตึงเปรี้ย เธอเป็นคนสวยเชียวละ โอ้โห ถ้าได้เมียน้อยหุ่นงามอย่างนี้สักคน ผมเอื้อมมือจับบั้นท้ายกลม เธอสะดุ้งเฮือกหันขวับมาทันทีท่าทางตกใจผสมโกรธ ทำไมคุณทำอย่างนี้ ผมหัวเราะชอบใจมองหน้าอกเต่งตึง น้องน่ารักมากเลยรู้ไหม ฝาขนมครกขายยังไงจ๊ะ ผมยื่นมือหยอก อย่ามายุ่งนะ เธอคว้าเขียงพลาสติกถือไว้ในมือเตรียมฟาด ผมขวางประตูไว้ ถอยไปเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะฟาดคุณ ผมไม่ถอย พวกผู้หญิงขายของจะมีอะไรนักหนา ทำท่าทำทางไปงั้นเอง จริงๆคงขายทุกอย่าง เจอเงินตาโตแน่ ผมหัวเราะหื่นขยับร่างเข้าหารู้สึกตื่นเต้น อย่าดีดดิ้นไปนักเลย ทำตัวดีมีเงินให้ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงขายตัวนะ เอาหน้าเอาหน้า ขอนิดๆหน่อยๆแล้วจะซื้อเครื่องไฟฟ้าหมดทั้งชุดเลย ทันใดนั้นเสียงแตรรถหน้าบ้านก็ดังขึ้น จันยากลับมาพอดี ผมถอนใจเสียดายไก่ในกำมือ เดินออกมาเปิดประตูรับจันยาหงุดหงิดหน่อยๆ สองสาวพนักงานขายมีท่าทีมึนตึงเปลี่ยนไป ไม่ยอมมองหน้าผมอีก แต่หลังจากที่จันยาทำทีสนใจถามราคาอุปกรณ์หลายชนิด ความคลึกครื้นก็กลับมาเยือนอีกครั้งด้วยถ้อยทีถ้อยอาศัยประสาผู้หญิง บรรยากาศเปลี่ยนไปเหมือนมีปาร์ตี้เล็กๆในบ้าน แป้งพิซซ่าถูกนำเข้าเตาอบ กลิ่นหอมฉุยยั่วน้ำลาย และแล้วสองสาวเริ่มเสิร์ฟอาหารทีละชนิด เริ่มด้วยพันช์โมบิเฟล็กซ์ กระทงทองเรียกน้ำย่อย สลัดกุ้งราดน้ำสลัดสูตรโมบิเฟล็กซ์ พิซซ่าโมบิเฟล็กซ์ใส่ชีสมากเป็นพิเศษ แซนด์วิชปลาทูน่า ผมกวาดเรียบเกือบทั้งหมด กินเลยค่ะ กินเลย ไม่ต้องเกรงใจโมบิเฟล็กซ์บริการเต็มที่ แน่นอน ไม่มีเหตุผลที่พวกเราจะต้องเกรงใจ พ่อแม่ลูกสวาปามกันพุงปลิ้น อย่างที่เขาว่าเมื่อหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน ปุ้มปุ้ยเป็นคนแรกที่หลบไปนอนกรนครอกฟีก่อนที่พายแอปเปิลและเค้กผลไม้จะทันออกจากเตา ผมปลุกให้เธอตื่นมากินของหวานแต่เธอหลับเป็นตาย ผมหลับเป็นคนสุดท้ายและตื่นทีหลังสุดด้วยเช่นกัน หมอที่โรงพยาบาลตำรวจบอกว่า ยานอนหลับที่ผสมในอาหารจะสะสมดีในชั้นไขมัน ตำรวจเตือนว่าอย่าเห็นแก่ของฟรี คราวนี้เสียแค่ทรัพย์สิน คราวหน้าอาจเสียชีวิต ภาพของเราพ่อแม่ลูกนั่งคอตกอัดกันอยู่บนโซฟาถูกเผยแพร่บนหนังสือพิมพ์ฉบับเช้า คนพากันหัวเราะ นินทาว่าเป็นภาพครอบครัวฮิปโป เราไม่กล้าสบตากับคนข้างบ้านหลายวัน
อย่าลืมกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks